มันสนุกเหมือนกันต่อจิ๊กซอว์ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราชอบในการซ่อมนาฬิกาปุ๊บอายุการใช้งานของนาฬิกามันต้อง service เลยอยู่ประมาณ 4-5 ปี ผมช่างเสนาะพันมณีเป็นช่างที่ซ่อมนาฬิกาแบรนด์เนมแล้วก็นาฬิกาทั่วไปครับเป็นนาฬิกาแฟชั่นอะไรประมาณนั้นครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นนี่คือ เป็น งานที่เราชอบเป็นงานที่ท้าทายว่าเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้เหมือนกับซ่อมนาฬิกาเหมือนกับการมันสนุกเหมือนกันต่อจิ๊กซอว์ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราชอบในการซ่อมนาฬิการ้านนี้เปิดมาประมาณ 25 ปีได้ ก็จะเป็นตั้งแต่นาฬิกาแฟชั่น และเป็นนาฬิกาแบรนด์เนม ทั้งหลายครับอย่างเช่นเป็นนาฬิกา Rolex Patek Cartier อะไรประมาณนั้นครับมาล้างเครื่อง มาทำความสะอาดแล้วก็นาฬิกาลูกค้าเดินไม่เที่ยงตรงบางทีก็มาเปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนแบตเตอรี่แบตเตอรี่มันหมดมาลบรอยขีดข่วนทำให้นาฬิกาเขาลูกค้าสวยงามอะไรประมาณนั้นบางเคสถ้างานไม่ยากปุ๊บก็รอรับได้ถ้าเป็นงานยากเราก็จะนัดไว้ประมาณ7วัน เราก็จะรับประกันงานซ่อมของลูกค้าให้1ปีทุกเคสครับส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าบอกต่อเพื่อนฝูงอะไรที่เคยมาใช้บริการซึ่ง เวลาเราเข้าศูนย์ปุ๊บเนี่ยราคาเขาจะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ของเราอะราคาของเราจะ ย่อมเยากว่า ถ้าเป็นโรเล็กนี่ปุ๊บอายุการใช้งานของนาฬิกามันต้อง service เลยอยู่ประมาณ 4-5 ปี ต้อง service แล้วเพราะว่าหนึ่ง น้ำมันหล่อลื่นมันแห้ง ซีลกันน้ำ หมดอายุ มันก็จะทำให้ความชื้นหรือน้ำเข้านาฬิกาการเดินมันก็จะไม่เที่ยงตรงลูกค้าถึงเวลาก็ต้องมาตรวจเช็ค ครับมาล้างมาทำความสะอาด อะไรประมาณนั้น เพราะทางร้านเราก็จะบริการให้ลูกค้าหมด ร้าน Perfect Time Fortune Town อยู่ชั้น 3 นะครับห้อง 054 ครับ Fortune Town หยุดทุกวันจันทร์ครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกนาฬิกาเชิญมาตรวจเช็คก่อนได้ครับเพราะที่นี่ก่อนที่เราจะทำการซ่อมเลยเราก็ตรวจเช็คให้ก่อน ว่าต้องทำอะไรบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไม่ทำเราก็ไม่คิดค่าบริการ ครับ